สวัสดีครับ อยู่กับเดียโบนะครับ ก็มาอยู่กับ killer ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆนะครับ ไม่นานนี้นะครับ ก็ จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันเก่งอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทุกคนเห็นพี่มาร์ตี้พี่สเนปเล่นนะครับ ทุกคนบอกว่ามันเก่งนะครับ แล้วก็ ทางช่องอื่นๆที่เขาเล่นกันนะครับ รู้สึกว่ามันโหด แต่ว่ามาอยู่ในมือผมมันจะกากหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมเตรียมแต้มนะครับ มาแค่ 860,000นะครับ ว่าจะอัพแค่นี้นะครับ อัพแล้วก็ไปเล่นสดๆเลยนะครับ แล้วก็ผมจะซื้อตัวมันเลยนะ สดๆในตอนนี้เลยนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่า มันจะเก่งแค่ไหนนะครับ มีลูกกอกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกัน ในการอัพ perk นะครับ โอ้ my god อยู่หน้าเลือกตัวแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่หน้า อัพ perk กันนะ หรือว่า ผังเลือดนั่นเอง โอเคนะครับ ผมจะอัพ perk เลยนะครับ แต่ผมจะตัด ทิ้งเลยนะว่าได้ perk อะไรบ้างครับ ไม่ได้ตัดทิ้งเรียกว่าอะไรวะ skip นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ตอนอัพ perk เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกมนะครับผม ใจเย็นๆเนาะเนาะ พับไม้ สวยฮะ ต่อกระทืบ นั่นแน่ นะครับ คือเวอร์อะ ไม่ไปไหนแล้ววะ โอเคนะครับ น่าฉีกไปแล้วนะ เรารีบจับแขวนกันดีกว่า อยู่ไหนวะ อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะเขา เสียบ เตะเขาเลย เตะเขาเตะเขา
กวนตีนขมับแม่ง
เฟส 2ป่ะ เสียบเราอุ้มคนเดิมเลยนะ เราแพทนี้มันต้องอุ้มบ่อยๆนะครับแบบอุ้มย้ำๆย้ำๆย้ำๆนะ ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับอาจจะมี ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปนานครับอาจจะมึนๆงงๆ ทงๆไปมั่งนะครับ ของจริง แฮ่ ไปไหนกันนะเพื่อนๆเตะเลย เข้าตั้งไป รู้จักงานตั้งแต่บางลำพูเลย เอาล็อกหลอก เราซ้ำคนเดิมนะครับไม่ตายนะ ต้องมุมมาเกตขั้น2นะครับเพราะคนนั้นเขามายุ่งเนาะ เราเดินเร็วมากนะครับ เราเล่นสายซ้ำนะเพราะว่า เราไม่มี perk ยื้อเกมนะครับแทบไม่มีเลยนะครับ มันตันไหมล่ะ มันตันนะครับตรงนั้นเนาะ โอ้เราแขวนเสานี้ก็ได้ครับใกล้ๆเนาะ มีคนแถวนี้ไหมเอ่ยไม่มีนะครับ น่าจะมีคนไปช่วยนะครับ เราไปก่อนตัวเราก็เดินเร็วอยู่นะครับโอเคครับเราเจออีกคนแล้วเนาะ โอเคครับ แต่ยาก ชิว ประดังภูไหมนะ นี่ครับเราตอนนี้ เราเริ่มไม่ซ้ำนะเพราะว่าอีกคนตายนะเราค่อยๆเล่นแล้วนะครับตอนนี้ ผมคิดว่ามีคนแงะโทเทมนะครับ เราปล่อยเด็กเฝ้าไว้นะครับ โอเค อะไรวะเนี่ย เพิ่งปล่อยเด็กเฝ้านะครับ อ๋อ น่าจะวิ่งไปช่วยนะครับ เตะนะครับสวย มันต้องอยู่แถวนี้ครับ นั่น เฮ้ย ปริงเกิน เต็มเต็ม เอาตรงนี้นะครับ ผมว่าเราคุมโซนแล้วเรา ผมว่าน่าจะ เขาน่าจะฉีกไปฝั่งนู้นนะ นั่น ผมว่าอีกตัวน่าจะอ้อมนะครับนั่นนะ ทายถูกหมดเลยนะครับ เฮ้ย อีกตัวอยู่แถวนี้ครับผมรอเล่นนะ ครับน่าจะวิ่งไปช่วย ช่วยได้ปะ ปึ๊บรางลำพลูไม่ได้บางลำพลูอ่ะ อุ้มมานะครับ สวยครับ โอเคนะครับเราไล่เลยนะ เกือบ เราได้เข้าหน้าต่างเดิมนะครับหน้าต่างมันปิดนะครับผมตัก อีกคนน่าจะมีแทงหลังนะครับเห็นวิ่งวนประมาณ33รอบเฮ้ย อีกคนน่าจะมีแทงหลังนะครับ ช่วงแรกเกมมันจะตึงนะเพราะผมเพิ่งซื้อตัวใหม่มาสดๆนะแล้วก็เล่นสดๆครับมันจะตึงตึงตึงเปรี้ยแหละ ชั้น2ครับ ขวา แล้วก็ขวาอีกที เอา โดดไปแล้ว โดดครับเอาแน่ ปึ๊บหมุนวอล์กมาดูหมุนทำไมโดดครับ ปึ้ง เราจะได้อย่างงี้นะเพราะว่าเรามีเวลาเยอะนะครับ ทางตันนี่หนุ่ม <laughs> เอ็งทำอะไร ทุบไปก่อนนะครับ อีกตัวอยู่แถวนี้ครับผมจะวางเด็กน้อยไว้นี่นะครับ อีกคนไม่ได้อยู่ มี ตัวเดียวนะครับ ฮะ มันตึบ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 อ่ะ อ๋อ เราจะเดินอย่างนี้ครับ โซนแถวนี้ไปนะครับ เฮ้ยเกมนานเกินนานเกินนานเกิน อยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง ทำยังไงดีนะ อุ้ย อุ้ย ง้างบางลำพูปะน่ะ โอเคครับ ก็เล่นครั้งแรกนะ ก็ตามนี้แหละ มันโหดครับ มันโหดนะ ผมว่ามันตัวที่โหดเลยนะครับ มันก็ ผมก็เล่น เบต้ามาแล้วนะครับ 2-3 เกมนะ พอมาเล่นอันนี้จริงๆนะครับ มันก็โหดกว่าเดิมเลยนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่า มันควรพอได้แค่เนี้ย มันก็ไม่ได้โกงมากครับ มันก็จุกได้นะสำหรับคนที่เล่นเป็นนะครับ อย่างแมสไอ้วนๆนี้ครับ ถ้าคนใจร้อนพุ่งไปมันก็ไม่ได้นะครับ ก็จบกับการเล่นตัวใหม่นะครับ ครั้งแรกนะครับ มันก็จะตึงนะตานี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เจอกันครับ บาย